ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ยายเพ็ญมาอัปเดตสายๆให้ดูเนาะ ปลายฝนต้นหนาว เห็นไหม ทั้งฝนทั้งลมทั้งอะไรก็ไม่รู้มันเป็น ละอองแดดก็ออกอะไรประมาณเนี้ยรวมกันเลยปนๆไปอะค่ะ รถอะไรมาอีกแล้ว มัน มันก็จะเป็นประมาณนี้ เงียบ มันคือหน้าฝนต้นหนาว มีทั้งฝนมีทั้งฝนรินมีทั้งแดดออก เนี่ยเห็นไหม เมื่อเช้านี้ก็ฝนริน ลมวอยๆเย็นๆมา มัน ใกล้จะถึงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพอเกี่ยวข้าวเสร็จเอามาตากเนี่ยตากตรงนี้ ตากเสร็จก็จะวิ่งแข่งกับฝนอยู่ ตลอดเลย เงียบจังเลย เงียบมากมาย เงียบจนไม่มีอะไรจะเดิน หมาก็ไม่มีแมวก็ไม่มี เงียบจริงเงียบจังเงียบจังเลย เพ็ญก็อยู่แต่หน้าบ้านนี่แหละ ฝนแล้วนะ ปลายฝนต้นหนาว พาไปดูยายทวดกัน อยู่ตรงนี้เสร็จก็จะไปดูยายทวดฝนเนี่ยหนาว เนี่ยแดดออกเห็นไหม แดดออกแล้ว ทำอะไรดอน อากาศ อากาศสวยไหม เดี๋ยว เอาเก้าอี้ก่อน เอาเก้าอี้กัน ทำไมไอ้ดำ ทำไม เอาเก้าอี้ก่อน เอาเก้าอี้มาไว้ตากแดดตากลมทำไม นี่ ไปนั่ง เป็นไงดำ รอดตายยัง นะลูก เป็นไงกินข้าวยัง โอ้ ไปไปกินข้าวไปกินยามา ยายลีเอายากินยัง ยายลีเอายาให้กินยังลูก แล้วใคร ใครนอนห่มผ้า เอ๊ะ อืม อืม ยาย
อืม
ข้าวยัง
มันจะตายแล้ว
ดำกินข้าวยัง
แล้ว
ฮะ
เอา
ดำนะ ไอ้ดำนะ
ฮะ
ไอ้ดำนะกินยัง
กินแล้ว
แน่ใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บอกไม่ได้กินอีกเหมือนเมื่อวาน
ว่ามันนอนอยู่กับอันนั้นมันเอาไปไว้บนมันปากมันอ่ะ
ใคร
อันอันนี้
เอาเอาอะไรไปไว้ปากมัน
ข้าวก็ไว้บนหมดยังอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เนอะ ยายลีให้มันกินยาอีกยัง
ไม่รู้ไม่ได้กินอะไร
ให้กินอย่ามั้งไม่เห็น
กินแล้ว
ให้กินหมดเลย
มีเรื่องแล้ว
ย่างเหลือสองเม็ดอยู่นี่แหละ
เยอะ
เออ
ไปที่มา
มีมีอะไรให้อ่ะมีหมูไหมอ่ะ
มันไม่มีหรอก
วันนี้มีอะไรอ่ะ
มี แกงส้ม
แกงมะรุมแล้วหนูจะได้กินอะไรลูก
แมงมารุมขนาดนี้มีอะไรหรอก
เออมีแกงมะรุมแล้วเอาอะไรให้กินยาวะ
มี อยู่อยู่ที่
เออ
เหมือนรู้กัน
วันนี้ยังก็แข็งแรงกว่าทุกวันเนาะดำเนาะ โอ้ย ดูแลทั้ง
ไอ้ตาดู
ยายลีไม่อยู่กูก็ดูแลมึงกันนะโอ้เลี้ยงให้รอดแต่เสือกจะตายเนาะ โอ้
ไอ้จ่าลูกแกนแต่มันก็ลูกแกนหลัก
มี มีลูกหมากับเขาตัวเดียวยายบ้านนี้เลี้ยง หมาดำไม่ไม่ไม่สมประกอบ ไม่สมประกอบหรอกหิวข้าวเหรอเดี๋ยวกูสั่งข้าวผัดมาให้กินไหม ฮะ เอาหมูหมูกระทะเปล่า เอาอะไรดี เอาเอาเอาหมุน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  หมุนทำไม ว่าจะฝากเขาซื้อแป้งมาให้มันสักกระป๋องอยู่ มันเหมือนมีนั่นอ่ะหอบหอบหอบ อะไรจะอ้วกเหรอ ฮะ เอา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  เดี๋ยวยายจะซื้อแป้งมาทาให้อยู่ กระป๋องเท่าไหร่วะ ซื้อกระป๋องบ้านยายนิดบ้านบ้านยายนิดอ่ะ มีเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวตอนเย็นหนูว่าจะซื้อมาให้ตั้งหลายวันแล้วแต่เวลาหนูไปทีไรหนูลืมทุกที
มีเพี้ยนบ่หรอก
หนูเห็นอยู่
แม่น
เออเวลาหนูจะไปหนูก็ลืมไม่ใช่จะไปหรอก หนูไปไปถึงบ้านยายนิดอ่ะ หนูก็ลืมแป้งกลับมาก็คิดเห็น ไม่เท่าไหร่หรอกยี่สิบกว่าบาทหรอมั้ง เวลานั่นหนูก็ลืมอะยาย เวลานั้นหนูก็ลืม คุยไปคุยมาก็ลืม โอ้ยไปฝนต้นหนาว งั้นในกี่วันประมาณเนี้ยตัวดำ
โอ้ยกูจะไปปูเรา
ดูนะทุกคนมาบ้านยายทวดแล้ว ฟังแต่กันตึมทุกวันเลย
อืม
อ่ะอ่ะเดินทำไม ไปกินข้าวไป กินข้าวไป เดี๋ยวยายซื้อแป้งมาทาให้มันจะได้ไม่มีเห็บมีเหา ไป
นำมาให้
กินข้าวไปไหนคลุกข้าวให้แล้วไป
งานมาเนี่ย